สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ 5 ครั้ง ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 600 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:12 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 29,150 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,050 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 29,650 บาท รับซื้ออยู่ที่ 28,531 บาท 12 สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 250 บาทค่ะ และ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงแรงอยู่ที่ 36.7 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเทขายทำกำไรค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1889 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1889.325 ค่ะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.77% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 32.543 ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.33% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ